อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีอิสลามนะครับ ก็ร่วมต้อนรับนะครับคณะนะครับ ที่มาส่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับ เพื่อรับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับผม ก็ในที่นี้นะครับก็มีท่านรองผอ.โรงเรียน นะครับมุสลิมวิทยาของจังหวัดภูเก็ตนะครับผมท่านรองสมศักดิ์นะครับผมก็ได้ร่วมพูดคุยกันนะครับในเรื่องของกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้นะครับ ก็กิจกรรมดังกล่าวนะครับที่เรามีอยู่ที่ศูนย์นะครับ ก็ ท่านก็ได้เห็นกิจกรรมของเด็กๆเยาวชนนะครับ ศูนย์อบรมเยาวชนปกป้องอุมมะห์จังหวัดสตูลนะครับ พร้อมกับนะครับเรามีคณะนะครับที่มาเยี่ยมชมกันอย่างหลายท่านนะครับ จากหลายท่านที่เห็นแล้วนะครับ มีความภาคภูมิใจกับกิจกรรมของเด็กๆนะครับของศูนย์อบรมของเรานะครับ เรามีกิจกรรมนะครับให้ชิมให้ดื่มกาแฟ เรามีโรตีนะครับ ทุกคนก็ได้นะครับได้รับชมกิจกรรมของเด็กๆนะครับของศูนย์เรานะครับผมกิจกรรมที่เรานำไปสู่เป้าหมายของวิถีชีวิตอิสลามนะครับโดยการเล่าสู่กันฟังบอกเล่าเรื่องราวของวิถีชีวิตของเด็กนะครับผมกิจกรรมเด็กๆนะครับ ก่อนส่งกิจกรรมลาก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับ คณะนะครับ แล้วก็ในการนี้นะครับมีการเชิดชูวิถีชีวิตนะครับ พร้อมกับนำไปสู่เป้าหมายของการแบ่งปันนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับ กับการมาเยี่ยมมาเยียนของคณะนะครับ ส่งผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับ เพื่อรับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับ ผมขออัลเลาะห์ทรงตอบรับดุอาไปพร้อมๆกันนะครับ ผมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์